In audio.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับจะพาเพื่อนๆนั้นมารู้จักกับในเรื่องของแบรนด์สินค้าแบรนด์หนึ่งที่ต้องบอกว่าดังพอสมควรเลยนะครับหลายๆคนนั้นเคยใช้แล้วแต่หลายๆคนไม่รู้จักนะครับวันนี้จะมาเจาะกันเลยกับแบรนด์ที่ชื่อว่า MFZ
Yo. Pulled up to the set when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm dreaming, man. Should have seen that look on my face. But I'm so low key, I'm an anonymous G that I left no trace. But when I step one foot in the room, I'ma set this pace.
โดยเฉพาะวันนี้อยู่กับเฮียชิงครับเฮียชิงสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่าเจ้าของทีมนะครับทีม East เอ็น เจ ที Racing Team
ครับ
ซึ่งแน่นอนหลายๆคนก็รู้จักในวงการ circuit ดีแต่ว่าวันนี้เนี่ยเปลี่ยนนิดนึงกลายเป็นว่าเฮียชิงจะมีในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายในเมืองไทยด้วย
ครับ
แบรนด์นี้จริงๆก็เคยเห็นแล้วนะ
ก็ ใช่ครับ
อืม
ก็พอเริ่มเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนให้กับทีม East เอ็น เจ ที เป็นทางการนะครับเอ็ม
ครับผม
เอฟแซด นะครับ
อือฮึ
ก็ก็มีการสั่งออเดอร์เรื่องของขนาดล้อตามตามตามขนาดตามความต้องการของทีม
ครับ
นะครับก็เป็นผู้ผลิตขึ้นมานะครับ
อืม
ก็ปีนี้ก็สนับสนุนทีมอยู่นะครับก็ที่ใช้อยู่ในรถรุ่นคลาส สี่ร้อย ดี ซี
ครับ
ปีนี้ซึ่งเราก็ได้ได้แชมป์รายการ โอ อาร์ บี ไอ ซี นะครับก็คือเจ้ารถคันนี้นะครับ
ก็คือใช้เป็นล้อยี่ห้อ เอ็ม เอฟ แซด แบบนี้เลยถูกไหม
ใช่ครับถูกต้องครับครับ
ซึ่งอันนั้นก็คือเรื่องที่ผ่านๆมาแต่ณวันนี้เนี่ยที่เราได้เห็นกันเนี่ยก็คือเป็นสินค้าส่วนหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเมื่อกี้นี้เฮียชิงพูดถึงในเรื่องของล้อนะครับก็อยู่คันข้างๆเรานี่แหละ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง
อืมครับ
เขาไม่ได้มีแค่ล้ออย่างที่เราเคยรู้จักรู้จักกันคือเป็นพวกล้อรถสกูตเตอร์
อืม
แต่ว่าเขามีล้อหลายๆแบบเลย
ครับมีครับอย่างอย่างในรายการ เอ อาร์ เอ อาร์ ซี ที่ผมใช้แข่งอยู่ในรุ่น สองร้อยห้าสิบ เอ พี สองร้อยห้าสิบ ก็จะเป็นล้อ เอ็ม เอฟ แซด
อือฮึ
ทั้งหมดนะครับ
ครับผม
ก็น้ำหนักผมกล้าพูดเลยว่าก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นรองแบรนด์ดังๆเลยนะครับจะเบากว่าด้วยซ้ำไป
อ่าฮะเบากว่าด้วยซ้ำกลายไปเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อกี้เราเราลองแอบชั่งดูแล้วแต่เดี๋ยวว่าจะให้เพื่อนๆได้เห็นกันว่ามันเบาขนาดไหนนะ
ครับมันคือ Forged ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นล้อ forged กับมาวิธีการผลิตแบบ forged ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่ได้แบบว่าเป็น ซี เอ็น ซี
ใช่ครับ
อันนี้คือ forged เลย
ใช่ครับ
เบามากนะครับอย่างตอนนี้ที่ผมถืออยู่เนี่ยครับเฮียชิง มันคือล้อของรุ่นไหน
ล้อตัวนี้ทำมาเนี่ยเพื่อจะใส่ในรถ Kawasaki เค อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ
เค อาร์ เราเนี่ยนะสองจังหวะเนี่ยนะ
ครับ ใช่ครับ
โอ้อย่างนั้นก็คือ
จะมีหน้ากว้างล้อหน้าอยู่ที่ สองจุดห้า ล้อหลังอยู่ที่ สามจุดห้า นะครับ
อ่าใส่ เค อาร์ ได้งั้นก็คือใส่ Serpico ใส่ Victor อะไรก็ได้
ครับได้หมดนะครับ
แล้วก็มันคือรองรับยาง tubeless ด้วย
ใช่ครับก็เหมาะสำหรับสายออกทริป
อืม
ขี่ ในระยะทางไกลๆนะครับเราอย่าไปใช้ล้อซึ่งมีขนาดเล็กไม่แข็งแรงผมว่ามันจะอันตราย
ครับ
ครับ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นล้อที่เป็นล้อฟอสแท้รวมถึงว่าใส่ยาง tubeless ได้
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็ล้อส่วนหนึ่งแล้วก็เห็นเมื่อกี้นี้ชิงบอกว่าล้อตระกูลแบบรถใหญ่ๆก็มี
ครับมีครับ
ตระกูลสี่ร้อยมี
มีครับแล้วก็ล้อเอ่อ
อืม
เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ เป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วก็มีนะครับ
อืม รวมถึงในขณะนี้ที่อยู่ข้างๆผมด้านหน้าเฮียชิงเนี่ยก็คือล้อสำหรับสกูตเตอร์
ครับ ใช่ครับอันนี้เป็นล้อ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ใช่
เป็นล้อสามห้าศูนย์ตรงรุ่น
ใช่ครับ
คือทุกอย่างคือผลิตมาเพื่อใส่ Forza เลย
ใช่ครับ
อย่างนั้นที่ผมแอบไปเห็นมันจะมีอีกคู่หนึ่งที่เป็นคู่สีม่วง
ครับ
อันนั้นคือของ X-Max
ของ X-Max
อ่า Forza สามห้าศูนย์มี
X-Max มีครับ
X-Max มี ถามว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นตรงรุ่นราคาเปิดหรือยังจริง
ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน
ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน
ครับ
คู่หนึ่งนะ
ครับ
รวมในเรื่องของบูทเรื่องของทั้งหมดเลย
ใช่ทั้งชุดเลยครับ spacer ทั้งหมด
โอเค งั้นถามต่อมันดียังไงกับเรื่องของล้อเพราะว่าตอนนี้เราเห็นว่าไอ้ล้อแบบประเภทสีแบบนี้เราพูดถึงประเภทสีแบบนี้นะ
อืม ครับ
มีเยอะมาก
ครับ
บางทีคู่หนึ่งประมาณหมื่นกว่าบาทหรือ
ครับ
เก้าพันแปดร้อย ก็มี
มัน คือถ้าคนที่ได้ใช้ ก็จะรู้ครับว่าการขับขี่เนี่ย feeling มันเปลี่ยนไปทันที
หรอ
นะครับบางทีเปลี่ยนล้อไปปุ๊บเนี่ยออกไปขี่เนี่ยต้องพูดง่ายว่าต้องตั้งขาตั้งแล้วมามองรถตัวเองว่าเฮ้ยมันใช่คันเก่าหรือเปล่า
อืม
อะไรมันจะเปลี่ยนไปขนาดนั้น
การขี่คือมีผลกับการขี่เลย
ใช่ครับนิ่งด้วยแล้วก็ก็ผมก็เคยให้เจ้าโอด็อกเตอร์ไปลองในรถสามห้าศูนย์เทอร์โบ
ครับผม
ครับก็ ไม่มีแกว่งไม่มีอะไรเลยครับ
วิ่งสองร้อยกว่าสบายๆอ่าก็คือล้อชุดอย่างนี้เลยอืมโอเคมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำหนัก
สองร้อยกว่าตามคลิปใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
มันเบามาก
เบามากครับ
แล้วอย่างนั้นถ้ามันเบามากเนี่ยในเรื่องของความคงทนนะความทนทานเป็นยังไงบ้างครับ
ความทนทานเนี่ยมันเป็นฟอร์สยังไงมันก็เรื่องความคงทนมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ
อ่าฮะ มันไม่ใช่ล้อหล่อนะมันคือล้อที่ผ่านกรรมวิธีการผลิตแบบฟอร์ส
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับซึ่งน้ำหนักเบามากเดี๋ยวเราจะทำการชั่งน้ำหนักให้เพื่อนๆดูกันว่าในเรื่องของล้อเดิมกับล้อฟอร์สที่เป็นของ MFZ เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไร
ครับ
นะครับแต่ก่อนอื่นเลยผมแอบเหลือบเห็นอีกว่าด้านหน้าของเราก็จะมีในเรื่องของตัวที่เป็นปั๊มดิสใช่ไหม
ครับครับ
ปั๊มดิสอันนี้ก็คือของ MFZ เหมือนกัน
ครับเป็นของ เอฟ แซด ทั้งหมดนะครับ
ครับผม
ปั๊มเบรกนี่ใช้งานจริงครับผมก็เอามาทดสอบในรถแข่ง
ใช้งานได้จริง
ของทีมทั้งหมดนะครับที่ใช้อยู่นะครับก็ระยะการเบรกทุกอย่างก็มีประสิทธิภาพดีนะครับ
ครับ อือฮึ อือฮึ
ก็ไม่แพ้แบรนด์ดังๆแล้วอย่างก็คือ ราคามันหลักพันดีกว่า
ใช่ราคาหลักพัน
อย่าอย่าไม่ใช่ราคาหลักหมื่น
อืม
มันจับต้องง่ายนะครับ
ครับ เพราะ
เข้าถึงได้ง่าย
เพราะถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่าในในงานที่แบบว่าเป็นรูปแบบแบบนี้เนี่ย ราคามันจะต้องมีแบบว่าขั้นต่ำเลย หกพันห้าร้อย เจ็ดพัน
ครับใช่ครับ
หรือว่าตัว Raiden Mount ก็หมื่นขึ้น
ใช่ ซึ่งเราสามารถสั่งแล้วก็เราจะมีเจ้าขาคาลิปเปอร์ ซึ่งเราไม่ต้องไปทำไปจ้างทำนะครับ
อ่า
คือจะตรงรุ่นเลยนะครับ
อ่าเป็นขาตรงรุ่นเลยนะครับแต่ละรุ่นอย่างนี้
นะครับเนี่ย นะครับ จะตรงรุ่นเลย สามารถ
คือเขาทำมาสำหรับการใส่โดยเฉพาะ
ใช่ครับเหมือนเหมือนชุดนี้ใส่เจ้า สามห้าศูนย์
พอดีเป๊ะ
ครับ มันก็จะยึดเข้าไปพอดี
เป็น Raiden Mount
ครับ เป็นเลนส์เมาส์นะครับ
อืม โอเค
จะตรงรุ่นเลยนะครับ
อีกอย่างหนึ่งที่เฮียชิงบอกผมก็คือว่าในรูปแบบของการออกแบบเนี่ยนะครับตัวของผ้าเบรกของ
ครับ
MFZ เองเนี่ยนะฮะสามารถที่จะใส่แบรนด์ชั้นนำได้หมดเลย
ครับ ได้ครับผ้าเบรกตรงหมดครับ
ตรงหมด
มันก็จะไปเหมือนกับแบมโบ้นะครับ
อือฮึ
ผ้าเบรก
ก็ดูดูชิ้นงานไม่ขี้เหร่เลยนะแต่บอกก่อนนะว่าหลายๆคนเนี่ยชอบดูถูกเหลือเกินนะครับ
ครับ
กับคำว่า Made in China
ครับ
MFZ จริงๆก็คือเป็นโรงงานที่ประเทศจีน
ใช่ครับ
แต่เฮียชิงบอกว่ามันไม่ได้เป็นจีนที่แบบธรรมดา
ใช่ครับ
เกรดดีมาก
ใช่ครับ เพราะว่าเจ้าของ
อ่า โอเค
MFZ เนี่ยก็เคยเคยเป็นนักแข่งของทีมซองเชง
อือฮึ
นะครับ ตัวเจ้าของเองนะครับ แล้วก็
เจ้าของมาลงทำเองเลย
ใช่ครับ แล้วก็มีความรู้แล้วก็เป็นนักแข่งที่มีฝีไม้ลายมือ
อืม
สมัยก่อนก็แข่งในรายการเอเชียโรด
อ่า
นะครับแล้วก็มีความสนิทสนมกันนะครับ ก็เลยได้มาร่วมงานกัน
ครับ
นะครับ
อย่างนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงตัวของผลิตภัณฑ์ MFZ เนี่ยเฮียชิงจะมีขายหรือยัง หรือว่าต้องรอหรือว่ายังไง
ก็ตอนนี้รอเกี่ยวกับเรื่องเอกสารแล้วก็เรื่องของการนำเข้านะครับ
ครับ
ก็น่าจะช่วงต้นเดือนนี้
อ๋อ ต้นเดือนนี้เองก็ไม่นานนะครับ
ครับ ครับ
แต่บอกอย่างนี้ดีกว่าว่าตอนนี้ณขนาดนี้เลยเนี่ยในตลาดของการขายพวกปั๊มหรือว่าพวกล้อเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของตัวแบรนด์ MFZ ขายกันอยู่ด้วย
ครับ
แต่อันเนี้ยคือแยกแยะเลยว่าอันเนี้ยของฉันคือเป็นทางการ
ก็ไอที่ขายอยู่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น pre-order มาจาก MFZ โดยตรงนะครับ อันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะทางทางเพื่อนบ้านก็จะมี
อ๋อ
dealer อยู่อย่างมาเลเซีย
ครับ
ครับ ก็จะนำเข้าทางนั้นนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าในสิ่งที่ผมกำลังจะทำคือราคาเนี่ยผมต้องการให้เพื่อนๆเนี่ยได้ราคาที่ถูกได้ของที่ดี
อืม พูดถึงณขณะนี้เนี่ยจริงๆแล้วแบรนด์ MFZ เองก็ในเมืองไทยก็คือมีขายเหมือนกัน ผมผมเห็นแล้วนะ
ครับ
มีหลายเจ้าขายเลย
ครับ ครับ
แต่ว่าที่จะเปลี่ยนไปก็คือว่าเดี๋ยวเฮียชิงจะเป็นคนที่นำเข้าอย่างเป็นทางการเลยถูกไหมครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าที่ตอนนี้เหลืออย่างเดียวก็คือคุยกันเรื่องเอกสารนะครับ
ครับครับผม
การเซ็นสัญญา
อือฮึ
ก็มันจะแตกต่างกับที่อื่นก็คือเอ่อทาง MFZ เนี่ยจะผลิต ไม่ว่าจะเป็นปั๊มเบรกหรือว่าล้อเนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็น limited
อ๋อเป็น limited เลยเหรออืม
ใช่ครับเป็น limited ของทั้งทีมเลยคือว่า
ครับ
จะมีโลโก้ของทีม
ครับ
แล้วก็เป็น รุ่นพิเศษนะครับอาจจะเป็น
อือฮึ
เรื่องของลายล้อเรื่องของลายเบรก
อืม
ปั๊มเบรกซึ่งอาจจะไม่เหมือนไม่มีขายที่ที่อื่น
คือง่ายๆเลยคุณไปหาซื้อไม่ได้ก็คือถ้าเกิดคุณอยากได้แบบสไตล์นี้แบบนี้ก็คือต้องสั่งกับทางเฮียชิงเท่านั้น
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเค
เป็นลักษณะนี้นะครับ
ซึ่งอย่างที่เฮียชิงบอกคือน่าจะประมาณพยหรือว่าพฤศจิกายนนะครับก็รอดูแล้วกัน
เพราะว่าเรื่องล้อเนี่ยมันหลากหลายมากครับคือเรื่องของสี
ครับผม
ซึ่งเราก็ไม่สามารถจะเดาใจผู้ใช้ได้ว่าชอบสีอะไร
อืม
อาจจะต้องเป็นการ pre-order
อือฮึ
นะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเมื่อกี้นี้เฮียชิงเขาบอกว่าในเรื่องของตัวล้อเองอย่างวันนี้เนี่ยผมเอา Forza สามห้าศูนย์ คันนี้มานะครับมันเป็นล้อเดิมอยู่ซึ่งวันนี้เราจะลองดูกันว่าล้อเดิมๆเนี่ยขึ้น dyno ที่นี่
ครับ
ได้แรงม้าประมาณนี้
ครับ
แล้วเปลี่ยนล้อ เอ็ม เอฟ แซด แล้วจะมีผลกับแรงม้าจริงหรือเปล่า
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะ
ครับได้ครับ
อ่ะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปชมกันต่อเลยครับ
ครับ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณ dyno นะครับของทางทีมงาน
ครับ
เอส เอ็น เจ ที Racing Team ซึ่งเขามี dyno เป็นของตัวเองถูกไหม
ครับ ถูกต้องครับ
ผมถามนิดนึงเมื่อกี้ที่เราคุยกันตอนแรกครับเฮียชิงก็คือมั่นใจนะว่าล้อเดิมมาเท่านี้พอเปลี่ยนเป็นล้อ เอ็ม เอฟ แซด มันจะมาขึ้น
ครับมั่นใจครับ
มั่นใจเลยเหรอเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของล้อล้วนเลยเหรอ
ก็เรื่องของน้ำหนัก
เรื่องของน้ำหนัก
เรื่องของใช่ครับก็มีผลกับแรงม้านะครับ
อืมโอเค
เดี๋ยวเราก็มาทดสอบกันดูครับว่าใน ตัวรถของพี่จอนกับล้อเดิมๆแรงม้ามีอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนล้อ
อ่า อ่าฮะ ครับผม
ครับแล้วก็โดยที่ใช้ยางชุดเก่า
ยางชุดเก่าลมยางเท่าเดิม
รถ ใช่รถรถคันเดิม
dyno ตัวเดิม tuner คนเดิม
ครับ ครับ
แล้วก็รอบนนี้เลย
ครับ
อ่างั้นเดี๋ยวเรามาดูว่า dyno ที่นี่ขึ้นแรงม้ารถคันนี้จะเท่าไหร่ไปชมกันเลยครับ
ได้ครับ ครับ
Yo. Pulled up to the set when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm dreaming, man should have seen that look on my face. But I'm so low key, I'm an anonymous G that I left no trace. But when I step one foot in the room, I'ma take this place. I feel like king of the hill when they never gonna take my crown. Watch the type of my sound, better rise up when I shut this down. I feel like king of the hill when they never gonna take my crown. Watch the type of my sound, better rise up when I shut this.
ตอนนี้นะครับก็จะได้ในเรื่องของแรงม้าที่เป็นแรงม้าเดิมๆกับล้อเดิมๆมานะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ สี่สิบเอ็ด ตัว
ใช่ครับแรงเลยครับ
เพราะว่าอันนี้โอทำให้เป็นลูกแปดสิบ
ครับ
นะครับกับ อี ยี่สิบ จูนที่นู่นแต่ว่ามาวัดที่นี่ก็พอๆกันเพราะว่า
ครับ
dyno คือเป็นแบรนด์เดียวกัน
ใช่ครับถูกต้องครับ
สี่สิบเอ็ด ตัวครับกับในเรื่องของตัวล้อติดรถนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เปลี่ยนล้อ เอ็ม เอฟ แซด ออกมาแล้วแรงม้ามันจะเพิ่มขึ้นจริงอย่างที่เอชิงแกบอกหรือเปล่าถ้าเกิดว่าอยากดูไปไปดูกันต่อเลยครับ
ครับ
Setting them alight when I lit that flame. Try pulling up side by side for the race, just realize that we're in a different lane. Yeah, see I'm out here killing the game. How can you claim that we're living the same? Seeing reality being on a similar
และตอนนี้ครับก็มีการถอดล้อนะครับมาชั่งน้ำหนักแล้วนะครับนี่คือล้อหน้าเดิมนะครับจะเห็นได้ว่าหนักอยู่ประมาณ สี่จุดแปด โลเรียกว่า
ครับ
สี่โลแปด แล้วกัน
ครับ
ในขณะที่ตัวของล้อ MFZ ที่เป็นล้อหน้าเหมือนกันเนี่ยหนักเพียงแค่ สามจุดห้า โล
ครับ
จุดแตกต่างกันเกือบ สอง โลเลย
ใช่ครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
ล้อขนาดไซส์เท่ากันแต่ว่าน้ำหนักต่างกันเยอะมาก
ครับอันนี้แหละครับเป็นข้อดีของล้อฟอสนะครับ
อืมชัดเจน
มีน้ำหนักค่อนข้างเบา
ครับเดี๋ยวอันนี้ล้อหน้านะตอนนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งกำลังถอดล้อหลังดูเพื่อจะเอามาชั่งดูว่ามันหนักแตกต่างขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
I feel like king of the hill when I king of the hill.
โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับหลังจากที่เมื่อกี้นี้ปั่นปั่นไปปั่นปั่นมาในเงื่อนไขเดียวกันก็คือว่าไดโน่ที่เดิมนะครับลมยางเท่าเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนแค่ล้อ
ครับ ครับ
ตอนแรกที่เราดูดูกันก็คือว่าเป็นล้อเดิมจะมีแรงม้าก็คือประมาณกี่ตัวเฮียชิง
สี่เอ็ดศูนย์ครับ
สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ศูนย์ก็คือสี่สิบเอ็ดตัว
ครับ
พอใส่ในเรื่องของตัวล้อ MFZ เข้าไปปั๊บแรงม้าขึ้นมาเป็น
สี่สิบสอง
สี่สิบสองจุดสอง ตัว
ครับ
ขึ้นมาหนึ่งตัว หนึ่งจุดสองตัวเลย
ใช่ครับ ครับ
มันเป็นเพราะอะไรครับพี่ชิงครับ
อาจจะเป็นเรื่องของน้ำหนักล้อที่เบาขึ้น
อ่าฮะ
นะครับ มันก็เลยครับ
พอพอล้อหนักน้ำหนักเบาขึ้นคือมันมีการโหลดที่น้อยลงอย่างนั้นป่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อเนาะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็คือว่าไม่ใช่ง่ายๆนะ
เพราะว่าชิ้นส่วนอะไรที่เคลื่อนที่ถ้าเบาปุ๊บเนี่ยแรงม้ามันก็จะมาทั้งหมด
อืม
ครับ
เรียกว่าการการโหลดน้ำหนักมันก็น้อยลง
ครับถูกต้องครับ
ม้ามันก็เกิดขึ้นมาได้
ครับ
อ่านี่คือแค่เปลี่ยนล้ออย่างเดียวนะครับอย่าลืมนะครับว่าอันนี้คือแค่ล้ออย่างเดียวนะครับกับล้อ MFZ ที่เป็นล้อฟอร์แท้
ครับ
ราคาคู่ละ สี่หมื่นห้าพัน บาทราคาปกติเลยนะครับสนใจก็ติดต่อเฮียชิงเองละกันนะครับผม
Setting them alight when I lit that flame.
และนี่ก็คือเรื่องราวนะครับของแบรนด์ที่ชื่อว่า MFZ ที่วันนี้เฮียชิงมามาให้รู้จักมากขึ้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวของตัวปั๊มเบรกก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของล้อก็ดี
ครับ ครับ
มันถือว่าเป็นของที่มีคุณภาพนะ
ใช่ครับ
ราคาก็จับต้องได้
ใช่ครับไม่แพงครับ
อ่า ไม่แพงนะฮะอย่างที่บอกไปก็คือว่าตัวของสินค้าทั้งหมดเนี่ยณขณะนี้กำลังทยอยเข้ามานะครับเพียงแต่ว่าเราเอามาให้ดูกันก่อนว่าคุณภาพของเขาเนี่ยสมกับในเรื่องของราคาที่จ่ายไปเพราะว่าในเรื่องของตัวปั๊มเองก็ราคาหลักพันเอง
ใช่ครับไม่แพง
เนาะ ไม่แพงมากนะครับตัวล้อก็อย่างที่บอกก็คือคู่ละ สี่หมื่นห้าพัน บาทตอนนี้ก็คือจะมี Forza มี X-Max แล้วก็เร็วๆนี้เห็นเฮียชิงบอกว่าจะมีของพวกรถเล็กมาด้วย
ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นพวก Honda Lead อะไรพวกเนี้ยนะครับ
อ่า Honda Lead Honda Giorno ก็ว่ากันไปนะครับผม
ครับ
สั่งซื้อได้นะครับณขณะนี้ใครสนใจนะครับก็เรียกว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเลยก็คือทาง เฮียชิงนะครับที่
ครับ
East เอ็น เจ ที Racing Team นะครับ
ครับ
Facebook ตามนี้เลย
ใช่ครับ
นะกับเรื่องของตัวแบรนด์ที่ชื่อว่า MFZ นะครับผมวันนี้ขอบคุณเฮียชิงมากๆครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับครับ
โอเคครับโอกาสหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรติดตามชมครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ